สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมบอล hongjor เรื่องหลอนและที่คุณกำลังรับฟังอยู่นี้นั่นก็คือ pod cast hongjor นั่นเอง เรื่องราวในวันนี้ครับที่ผมอยากจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังผมคิดว่าหลายๆคนคุณผู้ฟังนะครับน่าจะเคยฟังจากช่องอื่นมาบ้างแล้วอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยเนื่องจากหลายๆช่องก็พยายามหยิบเรื่องราวที่มันสนุกนะครับมาเล่าในช่องของตัวเองแล้วก็เรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวอีกหนึ่งเรื่องครับที่มันค่อนข้างน่าสนใจทีเดียว การกลับมาของบอล hongjor เรื่องหลอนเอาไว้ผมค่อยทำ EP แยกกันละกัน มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายครับที่อยากจะเล่าให้คุณผู้ฟัง ได้เข้าใจ หายไปไหนนะทำไม ช่วงพักหลังแล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปคิดว่าครั้งนี้ครับจะกลับมาแบบยาวๆไปเลยผมก็จะไม่กลับไปทำงานอะไรแบบประจำอีกแล้ว นะครับ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวดีกว่ามีคดีหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสะเทือนขวัญหดหู่ใจพอสมควร หลายๆคดีนะครับที่ผมเคยได้ฟังเคยได้อ่านมามันก็จะมีคำบอกเล่าคำรับสารภาพของฆาตกร แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคดีครับที่มันดูจะ ไม่สลดมันดูแบบไม่สะทกสะท้านอะไรเลยเกี่ยวกับสิ่งที่มึงทำกูทำอะไรลงไปมันเหมาะสมแล้วกับที่ผู้ตายได้เสียชีวิต มันเหมาะสมแล้ว อันนี้คือสิ่งที่ฆาตกรได้เอ่ยปากยอมรับสารภาพ แล้วเขาบอกว่าถ้าเขามีโอกาสเขาอยากจะทำมันอีก ฆาตกรรายนี้ครับเขาได้ฆาตกรรมชายพิการคนหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างครับอาจจะเป็นสภาวะคนโรคจิตคิดไปเองฟุ้งซ่าน เขาได้หลอกล่อมาฆาตกรรมจากนั้นก็พยายามจะอำพรางด้วยการเขาเอาไปเผาในถังขยะคนที่พบเห็นก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับว่าไอ้ที่เผานั้นมันคืออะไร ก็ได้ทำตามหน้าที่นั่นก็คือแจ้งนักดับเพลิงเขาก็เลยโป๊ะแตกกันหลังจากที่เพลิงมาสงบลงจากนั้นก็สืบตามเรื่องตามราวจนจับกุมได้พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ คดีนี้ย้อนกลับไปเมื่อกลางปีพ.ศ. 2552 ตรงกับวันที่ 5 ในเดือนสิงหาคมก็ปีเดียวกันนี่แหละ เหตุมันเกิดที่เมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนา คุณฟังลองนึกภาพตามผมนะครับผมอาจจะไม่ได้มีภาพประกอบเพราะว่าเนื่องจากมันหาไม่ได้มีสถานที่หนึ่งเป็นลานกว้างๆเลยเขาเรียกว่าลานจอดรถกันละกันอยู่ๆมีถังขยะตั้งโดเดอยู่กลางลานจอดรถเลยอาจจะเป็นสีเขียวสีแดงอะไรก็ว่ากันไป ในถังขยะนั้นแหละครับมีคนเอาอะไรไปจุดไฟให้มันเกิดเปลวเพลิง พูดง่ายๆก็คือเผาขยะในถังขยะเลย นะแต่เหตุมันเกิดประมาณเช้าตรู่ได้ตรงกับเวลา ตี 5 มันก็ดูแปลกพิลึกนะครับคนแถวๆนั้นครับก็เลยโทรแจ้งนักดับเพลิงสถานที่ที่ว่านะครับมันเกิดตรงลานจอดรถของโบสถ์ที่หนึ่งมันมีชื่อนะครับโบสถ์นั้นมีชื่อว่า Covenant of Grace ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยคนที่เห็นเหตุการณ์เขาคิดว่าอาจจะเป็นเด็กมือบอน อาจจะมีเคยเกิดเหตุมาแล้วหรือว่าคนสูบบุหรี่แล้วก็คิดไม่ถึงอาจจะโยนลงไปในถังขยะแล้วก็มันก็ทำให้เกิดเปลวไฟขึ้นอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ในขณะที่นักดับเพลิงมาถึงที่เกิดเหตุตอนนั้นคนที่รายล้อมนะครับเขาบอกว่ามีกลิ่นหอมชวนที่จะหิวกันเลยทีเดียวเหมือนมันมีอะไรไหม้ เหมือนมีเนื้อย่าง อาจจะเป็นหนูตายหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันอยู่ในนั้นด้วยก็ชวนที่จะหิวข้าวตามๆกันไปหลังจากที่เพลิงสงบลงครับทุกคนก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น โดยเฉพาะนักดับเพลิงพบร่างผู้ชายครับ นอนสะง่องอยู่ในถังขยะนั่นแหละแล้วที่มันน่าชวนที่จะหดหู่เข้าไปอีกร่างของชายคนนั้นถูกหั่นขาสภาพศพที่เห็นกันเบื้องต้นก็ไม่ได้ทราบหรอกนะครับว่าเป็นใครรู้แต่ว่าถูกหั่นเหมือนจะมีแขนข้างซ้ายหรือข้างขวาหั่นออกไปข้างหนึ่งจะเหลือไว้อีกข้างหนึ่งนอกจากนั้นก็ไม่ได้พบเจออะไรบริเวณใกล้ๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าสถานที่แห่งนั้นรอยเลือดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีอะไรนอกเหนือไปมากกว่านั้นไม่นานนักดับเพลิงก็ได้ประสานงานกับตำรวจให้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีที่ตำรวจเข้ามาก็มีการชันสูตรพลิกศพกันเบื้องต้นศพมันดูแปลกๆครับคุณผู้ฟังอาจจะเผาไหม้ไม่หมดถ้าผมไม่ได้เห็นภาพนะครับผมก็เดาตามสถานการณ์เพราะว่าเขายังสันนิษฐานไปได้เขาบอกว่าบริเวณศีรษะของร่างชายคนนี้มีน็อตฝังอยู่ น็อตนี่ยาว3 นิ้วเลยฝังอยู่กลางหน้าผาก นอกจากที่จะมีรอยหั่นที่ผมได้กล่าวไปแล้วตามลำตัวนะครับมีรอยแทงมีรอยทุบมีรอยทำร้ายสารพัดอันนี้คือชันสูตรพลิกศพกันเบื้องต้นเดี๋ยวก็ไปตรวจ DNA อะไรก็ตามเรื่องตามราวของเขาการตามหาคนร้ายค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควร เนื่องจากศพนะครับมีการเผาแล้วก็มารู้ในภายหลังมันมีอะไรที่มันมากกว่าที่ผมเล่าไปเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งก็คือบริเวณช่องปากนะครับถูกถอนฟันจนหมดเลยคนร้ายอาจจะอำพรางคิดว่าน่าจะ มีการตรวจ DNA จากฟันได้นี่ก็เดาอีกนะแต่คนร้ายน่าจะมองไปถึงจุดนั้นก็เลยถอนฟันออก ตำรวจเขาหาเบาะแสจากคนที่แจ้งความคนหายก่อนอยู่ในบริเวณรอบข้างในพื้นที่แถวๆนั้นว่ามีใครแจ้งหายลิสต์รายชื่อไป10คน20คนก็ว่ากันปรากฏว่าไล่เลียงกันดีๆครับไม่มีใครที่คล้ายๆเลย แปลกจนมีพลเมืองดีที่เขาดูแลอยู่ที่บ้านพักคนชราระยะห่างก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ถ้าถามว่ามันไกลแค่ไหนก็ประมาณสัก 2-3 กิโลเมตร ก็ไม่ได้ถือว่าไกลเขาบอกว่ามีชายพิการคนหนึ่งได้หายตัวไปเขาอาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชราแห่งนี้บ้านพักคนชราก็ไม่ได้เอ่ยนะครับว่ามันคือที่ไหนอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าที่ไทยเป็นแบบนี้หรือเปล่าตามข้อมูลบอกว่าคนที่พักอาศัยอยู่ที่เนี่ยสามารถออกไปซื้อของได้ถึงแม้ว่ามันจะมีประตูปิดกั้นขอบเขตมิดชิดคนแก่คนชราสามารถ เดินออกไปซื้อขนมนมเนยข้าวของแล้วก็เดินกลับเข้ามาเหมือนเป็นที่พักเฉยๆเพราะว่ามีชายพิการคนหนึ่งครับเขานั่งรถวีลแชร์ไฟฟ้าแล้วก็เขาทำกิจวัตรแบบนี้ครับประจำทุกวันหายไปวันหนึ่งก็เคยมีจากนั้นก็กลับเข้ามาเอง ก็คงเป็นเรื่องปกติของคนที่สามารถออกไปได้ตามกล้องวงจรปิดที่ตำรวจไปพบ มันบ่งบอกว่าชายคนนี้ออกไปจริงๆแล้วก็ไม่ได้กลับมา หายไปประมาณ3วันแต่กล้องมันไม่สามารถจับต่อได้ว่าเขาไปไหน อาจจะไปสถานที่ที่ใดแล้วก็เกิดอุบัติเหตุหรือว่ายังไงเนี่ยแหละแต่สถานที่บ้านพักคนชราเนี่ยเขาไม่ได้ไปแจ้งความก็เลยให้ข้อมูลเนี่ยครับกับตำรวจดูเผื่อมันจะเป็นบุคคลคนเดียวกันตำรวจเมื่อได้ข้อมูลตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์พอสมควรพิสูจน์ออกมาแล้วจะด้วย DNA หรือว่าลายนิ้วมือที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพราะว่าเป็นชายพิการคนนี้ที่เป็นร่างเดียวกันกับคนที่อยู่ในถังขยะที่ถูกเผานั่นเอง แล้วมันเป็นแบบนี้ได้ไง คนพิการจะถูกใครคนหนึ่งฆ่ามันจะต้องมีเงื่อนงำครับ ผู้ชายคนที่คุณผู้ฟังเห็นอยู่เนี่ยครับเขาชื่อเทอร์รี่นิวลีนเสียชีวิตด้วยวัย 47 ปีเขามีอาการพิการคือช่วงท่อนล่างตั้งแต่สะโพกลงไปมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ได้พักอาศัยอยู่ที่บ้านพักคนชราที่ผมว่าไปแล้วตามประวัติเขาผมหาข้อมูลไม่ได้มากนักเทอร์รี่เขาเกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2506 ตามคำกล่าวอ้างของคนที่ดูแลแล้วก็เพื่อนที่เป็นคนวัยชราด้วยกันที่เขาพักอยู่ที่นั่นเขาบอกว่าเทอร์รี่เนี่ยเป็นคนอัธยาศัยดี ชอบคุยชอบพูดเวลาไปทำอะไรมาข้างนอก ก็มักจะเอามาเล่านะครับให้คนเพื่อนด้วยกัน ในขณะที่เขาพิการเนี่ย มีประวัติเสพยาเสพติด มีประวัติซื้อขายบริการกับคนข้างนอกได้ด้วย มันเริ่มที่จะมีอะไรบางอย่างส่อแววไปถึงว่าผู้ชายคนนี้ก็อาจจะไม่ธรรมดาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นบุคคลที่บกพร่องทางร่างกายก็ตามเรื่องบางเรื่องมันไม่ได้อยู่ที่สภาพร่างกายนะครับ มันอยู่ที่ใจ ใจในเมื่อมุ่งจะเล่นใจในเมื่อมุ่งจะเสพหรือไม่ก็อาจจะโดนลวงไปเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ก็ได้เกี่ยวกับการค้ายาก็อาจจะเป็นไปได้เทอรี่หายไปตอนล่าสุดนะครับที่เขาพบจากกล้องวงจรปิดหายไปตอน 2 ทุ่มเมื่อ3วันที่แล้วออกไปตรงกับวันที่2ในเดือนสิงหาคมตำรวจสืบไปสืบมาไม่รู้ว่าด้วยความบังเอิญหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับด้วยความที่เบาะแสมันชี้นำไปว่าเขาเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ทั้งที่ยังพิการแล้วก็มีประวัติซื้อขายบริการไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับคุณผู้ฟังความบังเอิญในที่นี้ผมจะบอกว่าจับผู้ชายคนหนึ่งในคดีปล้นของเช้าวันที่5พอดีแล้วในเมื่ออีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นเราไปเจอศพกันอาจจะอยู่ในคนละท้องที่หรือว่ายังไงอันนี้ไม่มีข้อมูลแน่ชัดแต่หลังจากที่ถามผู้ชายคนนี้ว่ารู้จักผู้ชายคนนี้หรือเปล่าหมายถึงคนพิการนั่นเองเขาบอกกับตำรวจว่าเขาปฏิเสธเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยคำสัมภาษณ์ต่างๆที่มันดูมีพิรุธมากมายเลยก็ถามคนในละแวกนั้นอีกถามเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ผู้ชายคนนี้พักอาศัยอยู่เขาบอกว่าชายพิการเนี่ยมาพบปะผู้ชายคนนี้บ่อยครั้งมาที่อพาร์ตเมนต์ที่หนึ่งเขาก็ให้เล่าเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมามั่วสุมมาเสพยาบ่อย เริ่มละแต่เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยวข้องเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาไม่เห็นมันจะไปรู้เห็นได้ยังไงในเมื่อคุณตำรวจจับผมในคดีปล้นผมออกไปทำงานผมออกไปปล้นตามหน้าที่ของผมมันไม่เกี่ยวกับผม เมื่อซักถามเขาไปเรื่อยๆถึงแหล่งที่พักถึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ได้บอกเขาก็ได้ยอมรับตรงๆว่าเขาพักอยู่ที่นั่นที่นี่แล้วก็ได้พักอยู่กับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งตำรวจเมื่อได้เบาะแสเพิ่มเติมอีกก็ตามไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งหลังจากที่ตำรวจไปถึงอพาร์ตเมนต์แห่งนั้นสิ่งที่มันพอที่จะเป็นเบาะแสได้ว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกันจริงๆบริเวณด้านหน้าที่เป็นสนามหญ้านะครับมีวีลแชร์ไฟฟ้าตั้งอยู่โดดเด่เลย ยังไม่ทันเข้าไปในห้องนะมีวีลแชร์ละน่าจะใช่แล้วล่ะ ตำรวจก็ไปเคาะอพาร์ตเมนต์ครับแล้วก็พังประตูเปิดเข้าไปดูเจอผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆเขากำลังนั่งกินช็อกโกแลตอยู่ตอนที่ตำรวจไปเจอครั้งแรกบรรยากาศในห้องแทบจะไม่ได้มีอะไรเลยเหมือนกับเป็นห้องที่เป็นพักพิงด้วยความที่ทั้งผู้ชายแล้วก็ทั้งผู้หญิงคนที่เจอเนี่ยเขามีอาชีพก็คือเป็นคนปล้นอาชีพเป็นโจรนั่นเอง ห้องอาจจะมีโต๊ะตัวหนึ่งเตียงตัวหนึ่งสิ่งของที่มันละเกะละกะบ่งบอกได้ว่ามีการเสพยามีการมั่วสุมอะไรกันทุกวันตำรวจไปเห็นบริเวณรอบข้างครับมีรอยเปื้อนของเลือดนะครับที่พยายามจะเช็ดแล้วแต่เนื่องจากมันเช็ดก็คงไม่ได้สะอาดมากทำเท่าที่ทำได้ โจรคงไม่ได้มีเวลาขยันถึงขนาดนั้นนะก็คงเป็นคนขี้เกียจคนหนึ่งแล้วกันคงไม่มีใครมาพิถีพิถันจนสุดท้ายครับผู้หญิงคนนี้เขายอมรับแบบเปิดเผยว่าเขาได้ฆาตกรรมชายพิการคนนั้นจริงๆแล้วก็สิ่งที่เขาบอกไปมากกว่านั้นมันหมดสนุกที่ชายคนนั้นตายซะก่อน คือมันน่าเบื่อไปละ เขาใช้เวลา3วันครับในการทรมานชายพิการคนหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เขาตายอย่างช้าๆเดี๋ยวเราไปฟังกันอีกทีหนึ่งว่าเขาทำกันยังไงแล้วมีเหตุอะไรจูงใจถึงได้ทำแบบนี้ ประวัติของผู้หญิงร่างท้วมคนนี้ครับร่างทองของเธอเลยถ้าคุณผู้ฟังรู้ประวัติเธอก็ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงก่อคดีแบบนี้ ถึงแม้ว่าข้อมูลบางอย่างผมก็ได้มาไม่มากนักเท่าที่ผมหาตามเนื้อข่าวหลายๆเว็บไซต์รวบรวมมาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่าผู้หญิงคนนี้เขาป่วยทางจิตตามประวัติเธอเกิดวันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2518 ชื่อเต็มๆเธอมีชื่อว่าแองเจล่าซิมสันเป็นสาวฆาตกรวัย 34 ปีเมื่อซักถามถึงข้อมูลเบื้องต้นว่าเธอมีลูกมีผัวมีอะไรหรือเปล่า เธอบอกว่าเธอไม่ให้ข้อมูลอะไรทั้งสิ้นรู้มาว่าเธอมีลูก4คนแต่เธอจะไม่ขอตอบคำถามใดๆเกี่ยวกับลูกเธอเธอยอมรับเพียงแค่ว่าเธอเคยเข้าพบจิตแพทย์ตั้งแต่อายุตอน10ขวบมันไม่ได้ทำให้เธอดีขึ้นเธอบอกว่าเธอเลยหายากินเองดีกว่ายากินเองที่ว่านี้ก็คือจำพวกยาเสพติดมันช่วยบำบัดเธอมันทำให้เธอมีกำลังมันทำให้เธอผ่อนคลาย ไอ้ยาพวกที่หมอจัดให้มันเป็นยาจอมปลอมมันเป็นยาที่ไม่ถูกโฉลกกับฉันเธอก็เลยไปเอายาจากเอเย่นแทนเธอได้เข้าวงการอาชีพลักเล็กขโมยน้อยตั้งแต่อายุ 14-15 โดยเริ่มจากการขโมยโทรศัพท์ขโมยของกระจุกกระจิกของแฟนขโมยนู่นขโมยนี่จนมีความชำนาญมันง่ายกว่าการที่เราไปหางานอีกนะการที่เราจะเอาของอะไรสักอย่างหนึ่งไปขายแป๊บเดียวมันก็ได้เงินละแล้วเราไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อด้วย เราหยิบมันมาเราขโมยมันมาแล้วก็คิดว่ามันเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับตัวเธอละเธอก็เลยทำแบบนี้นะครับทำมันจนเป็นนิสัยไม่ว่าเข้าบ้านใครของหายแน่นอนเธอเริ่มที่ติดยาเสพติดอายุประมาณสัก 17-18 หลังจากที่ลองแล้วมันติดมันจำเป็นต้องใช้เงินนะครับของพวกนี้มันต้องหาเงินแบบไวก็ด้วยอาชีพเธอมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเธอก็เลยหาอาชีพเสริมที่มัน support กับตัวเธอมากขึ้นนั่นก็คือเป็นหญิงสาวบริการเธอได้เงินค่าบริการละเธอขโมยของเข้ามาด้วยกลายเป็นได้ของคูณ2เธอเอาของจำพวกนั้นครับแปลเปลี่ยนเป็นเงินแล้วก็มาซื้อยาเสพติดเพื่อที่จะรักษาตัวเองให้พ้นจากคนเป็นบ้าให้พ้นจากโรคจิตยาพวกนี้ครับอย่างที่ผมบอกเธอมองว่ามันผ่อนคลายเธอทำมันมาเรื่อยๆวนออกเข้าคุกหลายต่อหลายครั้งครับหลังจากที่สืบประวัติเธอแล้วแต่การฆาตกรรมมันเป็นเพียงครั้งแรก ตำรวจถามว่าทำไมถึงฆ่าชายพิการเธอบอกว่าเทอร์รี่คนพิการเนี่ยสมควรที่จะตายเขาปลอมเป็นนักสืบแฝงตัวเป็นคนพิการมาหาเบาะแสแล้วก็จะเอาเรื่องราวที่เขาปล้นที่เขาจี้ชิงทรัพย์ที่เขาเสพยาเสพติดนี่แหละไปบอกตำรวจ แล้วก็เดี๋ยวสักวันหนึ่งฉันจะต้องโดนจับเหตุผลมันมีแค่นี้มันอาจจะตลกนิดนึงนะครับชายพิการเป็นนักสืบไม่น่าจะเป็นไปได้ตำรวจเชื่อว่าสิ่งที่เธอเป็นเนี่ยเธอหลอนเธอระแวงด้วยคำพูดด้วยอะไรจากชายพิการเพราะชายพิการคนที่เสียชีวิตเขาเป็นคนขี้โม้โอ้อวดเคยถามเพื่อนของชายพิการ เคยเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยแหละเวลาไปมีอะไรเงี้ย เอาไปเล่าให้เพื่อนฟังกลับบ้านดึกตอนเช้ามาก็เอาไปเล่าเฮ้ยเมื่อวานกูไปทำอันนั้นมาเว้ยกูไปหาสาวคนนั้นคนนี้เฮ้ยกูไม่ต้องทำอะไรสักอย่างเลยมีคนจัดการให้อย่างเดียวเลยโม้ให้ฟังตำรวจสันนิษฐานต่อไปอีกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะล่อลวงไปฆาตกรรมผู้ชายที่เป็นชายพิการเนี่ยเคยซื้อบริการของเขามาแล้วไม่งั้นมันไม่ง่ายขนาดนี้วันนั้นก่อนวันเกิดเหตุเพียงแค่1วันผู้หญิงคนนี้ล่อลวงโดยการบอกว่าเธอจะให้เซ็กแบบฟรีแล้วก็มียาเสพติดอะไรเพียบพร้อมเลยถ้าคุณมานะคุณไม่ต้องทำอะไรเลยฉันจะจัดการให้ทุกอย่างแล้วก็มีของที่ต้องการจัดเตรียมไว้ให้ละไปเจอกันที่เดิมนั่นก็คือบ้านพัก วันที่เธอล่อลวงเธอไม่ได้ล่อลวงจะมาฆ่านะครับ ล่อลวงจะมาทรมาน หลังจากที่เขาออกไปก็เข็นวีลแชร์นั่นแหละไปที่อพาร์ตเมนต์ของผู้หญิงคนนี้ตามเวลาของชายพิการที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดระบุไว้ว่าออกจากสถานบ้านพักคนชราออกมาตอน 2 ทุ่มตอนนั้นเธอบอกว่าผู้ชายที่เป็นเพื่อนเธอน่ะไม่อยู่ เธอบอกว่าหลังจากที่ชายคนนั้นเข้ามาเธอก็เอาอาวุธด้วยค้อนด้วยอะไรของแข็งต่างๆทุบตีไปที่ศีรษะทั่วร่างกายเลยแทงวันละ 2-3 แผลแทงเข้าตามลำตัวมิหนำซ้ำครับในขณะที่เธอทำทุกๆอย่างนะครับ เธอเอากระจกมาตั้งตรงหน้า ให้เทอรี่เนี่ยชายพิการเนี่ยมองตัวเองเจ็บปวดอย่างทรมาน ดูสิ่งที่เขาคิดครับ วิธีที่เขาทรมานต่ออีกฟันที่ผมบอกว่าโดนถอนจนหมดปากเขาไม่ได้คิดไปถึงว่าทำลาย DNA อะไรทั้งสิ้น ต้องการที่จะทรมานแค่นั้นเองวันนี้2ซี่ ใช้คีมมาดึงถอนทุกวันครับเป็นเวลา3วันถอนจนหมดเลยแล้วคุณผู้ฟังลองนึกภาพการที่เราโดนแทงแล้วเราทนพิษบาดแผลของแต่ละวันมันจะขนาดไหนเชียวเราไม่ได้รักษาโดนแทงเสร็จก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นทางที่เขาชันสูตรศพ เขาบอกว่าเทอรี่เสียชีวิตจากการเสียเลือดจำสกรูที่ผมบอกว่าฝังอยู่บนที่หน้าผากได้ไหมเขาใช้วิธีตอกในขณะที่เทอรี่มีชีวิตอยู่คุณฟังคิดเอาเองครับ เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลมันกินเวลาไป3วันเธอบอกว่าเทอรี่ไม่ได้ตอบสนองอะไรแล้วเธอบอกว่าเธอหมดสนุกช่างเสียดายเหลือเกินที่ระยะเวลามันสั้นถ้าเทอรี่ยังตื่นขึ้นมาเล่นกับเขามีเสียงร้องโอดโอย มันก็จะต้องโดนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแต่เทอรี่ตอนนั้นไม่ตอบสนองนะครับแล้วแต่มึงจะทำร่างกายกูรับไม่ไหวแล้วมึงทำอะไรมึงก็เชิญเธอโกรธที่มันไม่ตอบสนองเธอเลยตัดสินใจเอาสายไฟของทีวีถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รัดคอจนหมดลมหายใจจากนั้นก็เป็นวิธีอำพรางต่างๆนานาเพื่อจะได้กำจัดให้มันเร็วที่สุดเธอคิดไม่ออกครับว่าทำยังไงกับร่างนี้ดีก็เป็นไปตามอย่างที่บอกเธอเริ่มย่อยชิ้นส่วน ด้วยการตัดขาทั้งสองข้างแล้วก็แขนข้างหนึ่งเธอว่าเธอจะตัดทั้งสองข้างนั่นแหละแต่เธอบอกว่ามันเสียเวลามันช้าไปมันต้องรีบ เธอใช้รถของชายหนุ่มที่เป็นเพื่อนที่พักอยู่ด้วยกันเป็นรถเก๋งนะครับบรรทุกศพใส่เบาะหลังจากนั้นก็นึกขึ้นได้ว่ามีโบสถ์ที่หนึ่งที่เธอเคยไปมันมีถังขยะอยู่ ตอนนั้นเธอก็คิดไม่ออกหรอกนะครับเธอก็ขับรถไปจอดตรงลานจอดรถจากนั้นก็อุ้มร่างชิ้นส่วนต่างๆใส่ในถังขยะ แล้วก็จุดไฟเผา และนี่ครับคือสิ่งที่เธอทำแรงจูงใจบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลซับซ้อนก็ไอยาพวกนี้ครับมันทำให้คิดไปได้หมดการที่จะฆ่าใครสักคนหนึ่งมันไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลอะไรมาอ้างเพียงเพราะเข้าใจว่านี่คือสายลับนี่คือตัวแฝงตัวมาหาเบาะแสเป็นสายสืบอะไรก็ช่างแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จินตนาการไป ก็ไอยาพวกนี้ครับมันทำให้คิดไปได้หมด ผมมีวิดีโอคำสารภาพบางช่วงบางตอนนะครับที่ผมตัดมาอาจจะมีเหตุผลอะไรเล็กๆน้อยๆครับที่คุณผู้ฟังลองฟังกันเองแล้วก็คุณผู้ฟังคิดอะไรอยู่คิดเหมือนผมหรือเปล่าลองฟังดูครับ
About this killing.
Right.
You murdered this man.
Yes.
You tortured him.
Of course.
There is no ambiguity, and there is nothing you want to... Yeah, in court today you said you're not here to pretend to be remorseful.
Of course not. Why would I do that?
Are you remorseful?
Not at all.
Why?
Why would I be?
Well, why did this man deserve to die? You claimed he was a snitch. What proof do you have of that?
Well, he told me he was a snitch
He told you he was.
on many occasions. But that really doesn't matter. Why did you guys want to kill me? Phoenix wanted to kill me. What's the difference? Everybody has a reason to kill. My reason might not be good to you, but your reason wasn't good to me.
Do you believe him? Do you think he really was a snitch?
<laughs> Oops, if he wasn't. Yes, I believe he was.
Yeah. You don't regret killing this guy?
I don't regret killing him, no. I regret the fact that my co-defendants found it necessary to divulge so much information to the detectives. I regret that. They were people I really cared about. And I regret that they were near me or around me at any point.
Help me understand. For three, you know, I know the crimes of passion or something, and, you know, in the heat of the moment, but to spend 3 days driving nails into a guy's head and pulling his teeth out.
Right.
Why?
I found it necessary. I'd have kept him alive a week.
But you would have still tortured him and killed him.
Oh, I'd have tortured him for a week, yeah, instead of 3 days. Definitely.
So your only regret is that the torture didn't go on any longer.
Right, and I regret not killing my other victim. I should have killed him too. I just didn't have time. I had to go somewhere, so.
And tell me who that other victim was.
Joseph Van Tress for the armed robbery. Yeah. I should have killed him, but I had to go.
Will you kill again?
If the opportunity arises, I hope so.
บทสรุปของคดีนี้ครับแอลเจล่าซิมสันเธอถูกจำคุกตลอดชีวิตแล้วก็มีถูกซักถูกย้อนคดีเพิ่มเติมอีกเป็น10 คดีเลยเห็นบอกมาว่าเธอจำคุกมากกว่า100 ปีมันก็ไม่ต่างอะไรกับตลอดชีวิตอย่างที่เขาบอกกันคนแบบนี้ครับออกมาไม่ได้ออกมาแล้วก่อเหตุอีกแน่นอนเธอเป็นคนพูดเองครับว่าถ้ามีโอกาสเธอจะทำซ้ำอีกก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวคดีในวันนี้ก็มีประมาณนี้หากคุณผู้ฟังชอบเรื่องราวแบบนี้เรื่องราวที่ผมได้หยิบมาเล่าสู่กันฟังให้มองไปดูอุทาหรณ์อย่าคิดที่จะลองดีอย่าคิดที่จะเลียนแบบเด็ดขาดมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นบ้านเมืองเรามีขื่อมีแปร ก่อนที่เราจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆเรื่องราวสนุกๆแบบนี้อีกแล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับกับ pod cast hongjor เรื่องหลอน